เพชรยนต์สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับกับรังสรรค์เพชรยนต์นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Suzuki ciaz นะครับผมปี สิบแปด นะครับผมรถใหม่ไม่น้อยนะครับผมเป็นรถสวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นกันนะครับผมว่าคันนี้นะครับมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้ราคาและก็ สกุลภาพของรถนะครับผมเทียบเท่ากับป้ายแดงเลยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ ครับผมกับ Suzuki ciaz นะครับวันนี้ผมกางปีกให้เห็นเลยนะครับผมเปิดทุก เหลี่ยมทุกมุมนะครับผมก็ด้านหน้านะครับผมก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลยนะครับผมคันนี้บอกได้เลยว่าลูกค้าได้ไฟแบบว่าไลฟ์สไตล์ของรถตัวท็อปไปเลยนะครับผม นี่ครับมาพร้อมสเกิร์ตหน้ากระจังหน้าโครเมียม สวยๆหล่อๆเลยนะ ด้านหน้า ล้อกระทะฝาครอบนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับสวยใหม่ไม่มีถลอกใดๆทั้งสิ้นเลยนะรถใช้น้อยใหม่แค่ สองหมื่น กว่ากิโลเอง เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับผมภายในฝั่งนี้นะครับผม อ่าผมขออนุญาตปรับแสงนะครับผม ก็เบาะหนังเลยนะครับเดิมๆไม่มียุบไม่มีย่นใดๆทั้งสิ้น เบาะสวยมากนะครับผมดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ด้ายแดง ทั้งสองฝั่งนะครับผม คอนโซลนะ สวยเกียร์ออโต้ เครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับแอร์ เกียร์นะครับผม สวยๆ ใหม่ๆกันเลยนะครับ ส่วนของห้องผู้โดยสารหรือผู้นั่งตอนสองนะครับบอกได้เลยโอ้โหภายในใหม่มากใหม่อย่างกับป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ เบาะสวยนะ มีที่วางแขนเรียบร้อยนะครับเบลเบลจัดรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับผมภายในสะอาดสะอ้าน ถ้าไม่บอกนี่ว่าเป็นรถมือสองนะครับ เทียบเท่ากับป้ายแดงจริงๆนะ เดี๋ยวมาดูด่วนด้านท้ายกันด้านท้ายนะครับผมอย่างที่เรียนแจ้งสเกิร์ตรอบคันบวกสปอยเลอร์เลยนะครับ มาพร้อม กับรถเลยสวยๆนะครับลูกค้าซื้อไปแล้วไม่ต้องแต่งเลยนะครับแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราดูห้องเก็บสัมภาระกัน ห้องเก็บสัมภาระนะครับผมกว้างขวางนะครับผม ไม่มีการติดตั้งแก๊สนะครับผม ใหม่มากบอกเลยแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับห้องเก็บสัมภาระแล้วก็โครงสร้างด้านหลังนะครับไม่มีชนจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะครับผมเดิมๆสวยๆเลย อุปกรณ์ครบนะครับฝากระโปรงไม่มีถอดทำใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมใหม่กิ๊บนะ บอกได้เลยนะครับทุกส่วนนะครับผม ใหม่เอี่ยมมากนะครับ รถใช้งานน้อย สองหมื่น กว่ากิโล รถปี สิบแปด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ครับผมในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ ใหม่กิ๊บนะครับผมไม่เคยถอดฝาไม่เคยถอดน็อตใดๆทั้งสิ้นเลยนะหมุดอาร์คทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ คิว ซี จากโรงงานสีแต้มทุกอย่างนะทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับฝากระโปรงไม่เคยถอดทำ บอกได้เลยรถคันนี้นะเทียบเท่าป้ายแดงเลยครับผมแต่ราคาเนี่ยโคตรประหยัดโคตรถูกนะครับค่างวดเบาๆนะ ราคาขายวันนี้นะครับอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่างวดประมาณ หกพัน นะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับผมลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับจัดได้เลยนะครับจัดเต็มได้เลยนะครับ ครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมกับ Suzuki ciaz ปี สิบแปด นะครับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับเจ็ดสิบสอง งวดนะครับผมลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับผมพบกับผมรังสรรค์นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สอง หก นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเมื่อไม่พลาดข่าวสารในการรีวิวของรถแต่ละคันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ